น้องอิงเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อนุ่นดำดงก่อนที่จะขึ้น ร่วมงานกันในคืนนี้ เปิดเผยความรู้สึกว่าอย่างไรตามไปดู วันนี้น้องอิงไลฟ์สดทั้งช่องต่อต่อช่อง อ่าพ่อแม่น้องอิงเนาะทั้งแอปฟ้าแอปดำ ก็ พูดถึงความรู้สึกของตัวเองถึง นุ่นดำดงที่จะปะทะกันก็ เดิมทีอ่ะก่อนที่นุ่นดำดงจะดังหรือดังใหม่ๆนะครับ น้องอิงเนี่ยเป็นคนที่ ชอบดูอะไรตลกเฮฮาอยู่แล้ว ก็มีวันหนึ่งแม่หน่อย ไป สนุกสนานไปฟังแล้วก็เอาคำมาล้อเลียนน้องอิงน้องอิงก็เลยชอบ ก็เลยเล่นก็เลยตามดู นะ แล้วมาเปิดเผยความรู้สึกว่าอย่างไรก่อนขึ้นเวทีเดี๋ยวมีคลิปช่วงท้ายให้ดูนะครับแต่ กระแส ตอนที่ประมาณสักสี่เดือนที่แล้วนะครับกระแสนุ่นดำดงยังไม่ค่อยดังมากขนาดนี้นะครับแล้วน้องอิงก็เอามาเล่นด้วย มันก็บวกกันกับกระแสที่ อยู่ในโลกออนไลน์ของนุ่นดำดง มี แรงส่งเรื่อง คลิปเล็กๆน้อยๆทำให้ดัง ระดับประเทศนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คือนุ่นดำดงได้ลาออกจาก คณะเรียบร้อยแล้วแล้วก็มารับงาน อิสระ นะ รับงานอิสระ เนื่องจากรับภาวะแรงกดดันของกระแสสังคม หรือของกระแส งานหรือของอะไรเราไม่รู้ได้นะตามที่น้องพูดไว้นะครับก็เลยทำให้ มีโอกาส ได้ไปร่วมงานกับ อีเวนต์กับวงต่างๆมากมายเลยนะไม่เว้นแต่วง ผู้ใหญ่บ้านเนาะ แล้วก็ไปงานโน่นนี่นั่นเยอะมากและก็วันที่น้องไปไลฟ์สดน้องอิงไปไลฟ์สด ที่บ้านแม่เฟิร์นกับพ่อโจ ตอนนั้นน้องนุ่นลงจาก ลิเกได้ประมาณสามหรือสี่วัน แม่เฟิร์นก็แนะนำให้พ่อโจว่า จะติดต่อนุ่นดำดงให้มาขึ้น ปะทะกับน้องอิงเอาไหมบอสโจก็ โอเคเอาซี่อะไรเงี้ยน้องอิงก็เดินมาเสริมว่าได้เลยได้เลยดีมากพ่อแหละอยากเจอ วันในวันนั้นนะครับอยากเจอก็ผลปรากฏว่าหลังจากวันนั้นมาเพียงวันเดียวบอสโจก็โพสต์ขึ้นหน้า หน้าแพลตฟอร์มหนึ่งว่า วันที่สิบเจ็ด พฤษภานะอุ๋งอิงปะทะดำดง เอาลิเกประทะหมอรำลิเกมาร้องหมอลำหมอลำไปร้องลิเกอะไรประมาณนี้นะครับคืนนี้ก็น่าดู น่าชมนะใครมีเวลาก็เข้าไปดูแล้วกัน กลุ่มปิดนะหรือรอดูที่จะถ่ายออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ถ้าดูกลุ่มปิดก็โอเคอยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เดี๋ยวไปเจอกับลุงในนั้นลุงไปรออยู่ในกลุ่มปิดอยู่แล้วเพราะลุง เอฟ ซี ตัวยงของน้อง ดำดงเป็นของแถม โอ้ น้องเปิดเผยความรู้สึกแบบนี้นะครับ น้องอิงติดตามคลิปน้องพี่ดำดงหรือพี่นุ่นเนี่ยทุกคลิปเลย ดูตลอดว่าชอบเป็นการส่วนตัวในเรื่องตลกเฮฮา นะ ดูตลอดอยู่แล้ว การได้มาเจอพี่ดำดงก็รู้สึก การได้เจอมาการได้มาเจอกับพี่ดำดงก็ทำให้รู้สึก ตื่นเต้นดีใจที่ได้เจอพี่เขาก็อยากเจอมานานแล้วอันนี้ แต่คิว ดำดงไม่ว่างเลยนะครับถ้า ไม่ได้ลงจาก วง ลิเกณถึงณเวลานี้น้องอิงก็ยังไม่มีโอกาสได้ปะทะกับดำดงบนเวทีหมอลำแน่นอนเพราะคิวลิเกยังยาวอยู่นะครับยังยาวอยู่ส่วนกระแส ของดำดง ลงมาแล้วจากลิเกทำให้กระแสลิเกตกไปไหม ก็คนดูก็ลดลดลงตาม คนดังอะนะโดยโดยทั่วไปแต่ลิเกเขาก็คณะเขาก็ดังอยู่แล้ว แต่จำนวนคนดูการเข้าไปดูเก้าอี้ว่างเจ้าภาพก็ก็อย่างที่หลายๆคนเห็นใน โซเชียลนะครับในโซเชียลความเสถียรของ เอฟ ซี มันก็ลดน้อยถอยลงไปตาม ซุปตาดังๆที่มีอยู่นะครับนี่คือข้อเท็จจริงแต่คืนนี้สิของมันของแท้ที่น้องหญิงที่จะเจอกันนะมันแน่นอนเลยบอสโจจัดเต็ม steam นะครับมันแท้แน่นอน แล้วก็ <coughs> คงจะมีมุกตลกตลกฮาฮาให้น้องอิงได้ดูได้เล่นนะอย่าลืมนะครับเข้าไปกลุ่มปิดเลยทักไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟฟ้าก็ เลขบัญชีมีขึ้นก็จัดการเลยฟับฟับฟับร้อยยี่สิบเก้าบาทดูซื้อความสุขให้ตัวเองอย่าคิดเยอะนะครับอย่าคิดเยอะเอาดูคลิปน้องอิงที่เผยความรู้สึกถึงดำดงดีกว่าดูเลยครับ
หนูกับเป็นคนหนึ่งที่ว่าเป็น เอฟ ซี ของพี่นุ่น แต่คือแบบ หนูดูทุกคลิปที่พี่เขา เล่นเล่นลิเก เล่นเป็นดำดงนะสิ
เห็นไหม นี่คือ เอฟ ซี ตัวยงของดำดงเหมือนกัน คือการเป็นซุปตาไม่จำเป็นจะต้องเป็น เอฟ ซี ใครไม่ได้น้องเป็น เอฟ ซี ได้แล้วก็พูดจากหัวใจจริงๆว่าน้องเป็น เอฟ ซี ดูทุกคลิป ดูเพื่อสร้างความสนุกสนานความเพลิดเพลินไม่ใช่นะไม่ได้พักผ่อนอะไรเลยคือให้กำไรชีวิตกับตัวเอง นี่แหละชีวิตศิลปินดัง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยากจะพูดเรื่องเงินเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าคลิปนี้พูดเรื่องปะทะนุ่นดำดงกับความรู้สึกของน้องแล้วมาลุ้นกันดีว่าพ่อโจเนี่ยจะจัด ให้ปะทะกันแบบไหน จัดให้ feat กันแบบไหน ความมันจะอยู่ตรงไหน ไปลุ้น นะ ใครเข้ากลุ่มปิดแล้วเม้นมาบอกด้วยยังไม่เข้าก็เม้นมานะไม่เคยเข้าก็บอกเข้าไม่ถูกก็บอกนะครับทักไปแล้วเดี๋ยวจะเราจะได้ไปเจอกันในนั้นสนุกนะครับลุงเล่าให้ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยว่าการเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดเนี่ยมันมันเสียงมันชัด ภาพมันชัดคมปิ๊บเลยแหละนะ เอ่อเหมือนซื้อซื้อตั๋วหนังใบหนึ่งแล้วกันสนับสนุนองค์กรคือถ้าไม่มีองค์กรก็ น้องอิงก็จะไม่มีเวทียืนที่ชัดๆแบบนี้คือมีเหมือนกันเหมือนดังก็ยกตัวอย่างอย่างน้องนุ่นเนี่ยก็ไปรับเชิญเชิญโน่นนี่นั่นกับ เจอขึ้นเวทีเจอคนเรือนหมื่นทุกวันอันไหนมันจะดีกว่ากันนะอยู่ในหน้าสื่อตลอดเวลา คืออยู่กับวงมันดังปังอยู่แล้วแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนุ่นกับ จะมาเกิดขึ้นกับน้องอิงไหมยาก เพราะว่าหัวหน้าวงอย่างบอสโจ เพราะว่าคนที่มีจิตใจอย่างน้องอิงเนี่ยมันมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ในอนาคตแน่นอนรวมทั้งคนใกล้ชิดน้องอิง ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับส่วนบอสโจนะโอ้โหไม่ต้องพูดกันละเพราะว่าเป็นซุปตาเป็นแม่เหล็กดึงดูดคนเข้ามาชมอยู่แล้วยิ่งต้องทนุถนอมระมัดระวังคอยปกป้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ประมาณนี้ ให้เห็นนะครับแต่ก็เป็นข้อดีเราจะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง สองซุปสองซุปตาดังมาเจอกัน แล้วความสัมพันธ์และมุมมองที่เรามองเข้าไปจะเป็นแบบไหนก็ฝากติดตาม ช่อง สาวน้อยนะครับที่จะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดคืนนี้เข้าไปเลยนะครับซื้อออนไลน์แล้วก็สุดท้ายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องแล้วบอกว่าเป็น เอฟ ซี ของน้องอิงมาเที่ยวบ้านทุ่งคาเฟ่ มีส่วนลดให้บ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญนะครับ แวะเวียนมาคุยกันเอาอย่าพูดเยอะ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันในไลฟ์บ๊ายบาย <laughs>